สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธนี้นะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยจัดเลยนะนะครับวันนี้ครับผมคัดมาสามคู่นะครับก็เป็นสามคู่ที่คัดมาวิเคราะห์แล้วก็ดูกันว่าทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปตัวไหนกันบ้างนะครับซึ่งคู่แรกก็จะเป็นศึกเวลส์พรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นบาลา ทาวน์เจอกับเดอะ นิว เซนต์และอีกสองคู่ครับก็จะเป็นศึกบราซิเลียเซเรีย เอนะครับจะเป็นคู่ของฟลาเมงโก้วันนี้จะเจอกับแอตเลติโก้ พาราเนนเซ่แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับอินเตอร์นาซิอองนาลจะเปิดบ้านเราเจอกับเซาเปาโลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปตัวไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยครับสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มีทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับบอลเต็งเมื่อวานครับผมเลือกไปที่คู่ของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้จะเป็นคู่ของโบลิเวียจะเจอกับอาร์เจนตินานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่ออาร์เจนตินาไปที่ราคาหนึ่งลูกก็อย่างที่ทราบนะครับในเกมนี้ช่วงแรกเนี่ยไม่มีเลโอเนลเมสซี่แล้วก็รูปเกมของอาร์เจนก็ค่อนข้างจะอืดนะแต่ว่าครึ่งแรกครับมาเป็นอาร์เจนนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ในครึ่งแรกเช่นเดียวกันเป็นผู้เล่นของโบลิเวียโดนใบแดงทำให้รูปเกมเปลี่ยนทำให้อาร์เจนตินามายิงอีกหนึ่งประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็มาปิดจ็อบจากนิโคลัสกอนซาเลสในช่วงท้ายครึ่งหลังครับและเกมนี้เป็นอาร์เจนตินาบุกมาเอาชนะโบลิเวียมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ซึ่งเพื่อนๆคงแปลกใจว่าระดับอาร์เจนตินานำมาต่อโบลิเวียเพียงแค่ลูกเดียวเนี่ยทำไมราคาถึงน้อยจังนะครับอันดับแรกครับอาร์เจนนะครับไม่มีลิโอเนลเมสซี่นะอันดับที่สองครับการที่มาเยือนโบลิเวียเนี่ยหลายๆทีมเยือนก็มักจะเจอปัญหาเรื่องสภาพอากาศเนื่องจากโบลิเวียครับอยู่บนพื้นที่สูงทำให้อากาศในการหายใจเนี่ยก็ค่อนข้างจะเบาบางกว่าพื้นที่อื่นๆตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของเจ้าบ้านอย่างโบลิเวียนะแต่ว่าอาร์เจนตินาก็อาศัยความเก๋าเอาชนะโบลิเวียไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์เกินเรทราคาที่ต่อรองทำให้บินนี้ก็กินเต็มกันไปนะก็ยินดีกับสมาชิกเพื่อนๆ วี วี ไอ พี ทุกๆท่านที่ได้ตามบินโมเต็งตัวนี้ แล้วก็จะมีสเต็ปสามอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งสเต็ปสามวันนี้ก็แตกแบบเต็มข้อแตกกันแบบเน้นๆเลยนะครับในสเต็ปสามนะครับก็คู่แรกผมเลือกต่อไปที่ทีมชาติไทยนะคู่นี้ไทยเจอกับมาเลเซียในชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เป็นไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนคู่ที่สองครับผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่คู่ของนอร์เวย์กับจอร์เจียคู่นี้ครับจบเกมนะเป็นนอร์เวย์เอาชนะจอร์เจียด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งก็คู่นี้ก็กินเต็มแล้วก็คู่ที่สามนะครับเป็นมอลตาเจอกับมาซิโดเนียนะคู่นี้ผมเลือกต่อมาซิโดเนียไปที่ราคาครึ่งกบลูกคู่นี้ก็กินเต็มเนื่องจากมาซิโดเนียเอาชนะไป สองศูนย์ ทำให้สามชุดนี้ก็แตกแบบสวยๆตีบวกหวานๆกันอีกหนึ่งบินนะครับภาพเมื่อวานทั้งสองบินครับบอลเต็งกินเต็มและสิบสามก็แตกกันกระจายเลยนะครับและแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะที่ต้องการรับบอลเต็งทำเงินแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี กันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกเวลพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างบาลาทาวน์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะนิวเซนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมสเทกิตจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาลาทาวน์ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับแข่งไปแล้วสามนัดเนี่ยแข่งไปแล้วห้านัดชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ห้าเสียไปสองประตูมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเดอะนิวเซนอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะไปสี่แล้วก็เสมอเป็น แข่งไปแล้วห้านัดชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบหกเสียไปสี่ประตูมีอยู่สิบสามคะแนนครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการในรอบเกมหลังสุดนี้ก็เป็นฝั่งเดอะนิวเซนเอาชนะบาลาทาวไปทั้งห้าเกมเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับบาลาทาวครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาลาทาวนะครับแพ้กับควีนพาร์คไปด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของบาลาทาวในรอบห้าเกมบาลาทาวพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเดอะนิวเซนฟอร์มห้านัดหลังสุดเดอะนิวเซนชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เดอะนิวเซนไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เดอะนิวเซนนะครับบุกไปเอาชนะฮิวเนียนมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของเดอะนิวเซนในรอบห้าเกมเดอะนิวเซนพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับราคานั้นตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปลองฝั่งบาลาทาวเจ้าบ้านราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งเดอะนิวเซนนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมเป็นสองทีมที่ฟอร์มดีในลีกของเวลนะครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างบาลาทาวเนี่ยอยู่อันดับที่สี่แข่งมาแล้วห้านัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะแต่ว่ามีชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมก็ถือว่าบาลาทาวเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีจัดๆเลยแต่ว่าทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนครับฟอร์มดีจัดกว่าเนื่องจากเดอะนิวเซนครับชนะไปสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็มีเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เดอะนิวเซนยังไม่แพ้ใครเลยนะและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับเกมรุกของเดอะนิวเซนครับในรอบห้าเกมกดประตูใส่คู่แข่งไปถึงสิบหกลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่สี่ลูกเพียงเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างเดอะนิวเซนกับบาลาทาวนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าฟอร์มของเดอะนิวเซนเนี่ยสวยกว่า ฝั่งเดอะนิวเซนทีมเยือนนะครับก็ไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดมีชนะได้ถึงสี่เกมแล้วก็เป็นการชนะสามเกมติดต่อกันมาด้วยส่วนฝั่งบาลาทาวนะครับก็ฟอร์มก่อนหน้านี้ถือว่าค่อนข้างจะดีนะมีเกมชนะกับเกมเสมอเนี่ยก็สลับกันไปแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดมีสุดไปแพ้กับควีนปาร์คไป สามศูนย์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแพ้ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องเน้นย้ำเลยนะก็เป็นสถิติ head to head ครับซึ่งห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับก็เป็นเดอะนิวเซนนะเอาชนะได้ทั้งห้านัดรวด แล้วก็เป็น สี่ เกมจาก ห้า เกมนะครับที่เดอะนิวเซนนะครับเอาชนะแบบกินราคาด้วยนะถ้าย้อนไปไกลถึง สิบ เกมนะครับผมเปิดให้ดูเลย สิบ เกมนะครับฝั่งบาลาทาวไม่เคยเอาชนะเดอะนิวเซนได้เลยมีดีที่สุดก็มีเกมเสมอกันไปซึ่งเกมที่ดีที่สุดของบาลาทาวที่เจอกับเดอะนิวเซนก็มีเกมที่เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะนอกนั้นนะครับก็เป็นฝั่งเดอะนิวเซนเนี่ยเก็บชัยชนะได้โดยตลอดเช่นครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมและเรทราคาที่เปิดมาถึงแม้ว่าเจ้าบ้านบาลาทาวจะมีฟอร์มดีและผลงานที่แข็งแกร่งยามที่ได้เล่นในบ้านครับแต่เกมนี้ครับบาลาทาวต้องมาเจอของจริงอย่างเดอะนิวเซนซึ่งราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเดอะนิวเซนต่ออยู่ที่ราคาลูกกลมครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนคาดว่าวันนี้ครับเดอะนิวเซนนะครับจะบุกมาเก็บชัยชนะในเกมวันนี้ได้และจะเป็นการชนะแบบเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามไปกันที่ศึกบราซิเลียซีรีเอนะครับคู่นี้ก็จะเตะช่วงเช้าเลยนะก็จะเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโก้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ พาราเนนเซ่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดมาราคาน่าจะเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งในช่วงเวลาเช้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฟลาเมงโก้อยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดเนี่ยชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้ไปห้าเกมยิงได้สามสิบหกเสียไปยี่สิบเจ็ดประตูมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งพาราเนเซ่นะครับอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปเก้าเสมอเจ็ดแพ้ไปหกเกมยิงได้สามสิบสองเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับ head to head ครับในรอบห้าเกมที่เจอกันเนี่ยเป็นฟลาเมงโก้เก็บชัยชนะได้สี่นัดแล้วก็เป็นฝั่งพาราเนเซ่เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นฟลาเมงโก้บุกไปเอาชนะพาราเนเซ่มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟลาเมงโก้เก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้ฟลาเมงโก้ก็ไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟลาเมงโก้นะครับบุกไปเอาชนะโบตาโฟโก้มาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของฟลาเมงโก้ในรอบห้าเกมฟลาเมงโก้พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งพาราเนเซ่ฟอร์มห้านัดหลังสุดพาราเนเซ่ชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้พาราเนเซ่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตเลติโก้ พาราเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมิเนโรไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของพาราเนเซ่ในรอบห้าเกมพาราเนเซ่พาเงินไปที่สองเกมพายกไปสองเกมลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโก้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่ฟลาเมงโก้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งฟลาเมงโก้ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเราไปลองฝั่งพาราเนเซ่เนี่ยราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานเนี่ยทั้งสองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากฟลาเมงโก้ที่อยู่อันดับที่สามเนี่ยมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนมีคะแนนห่างจากพาเรนเซ่อยู่ที่ ห้า คะแนนด้วยกันรวมไปถึงพาเรนเซ่เนี่ยอยู่อันดับที่ เจ็ด ก็ถือว่าทั้งสองทีมคะแนนยังไม่ต่างกันมากนักนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะนะครับจะต่างกันเล็กน้อยก็ตรงที่ฟลาเมงโก้เนี่ยเก็บชัยชนะได้ดีกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างพาเรนเซ่ซึ่งทีมเยือนอย่างพาเรนเซ่ครับก็เป็นสามเกมหลังสุดนะที่เสมอมาสามเกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับโกยัสเสมอกับฟูลามิเนเซ่แล้วก็เสมอกับแอตเลติโกมิเนโรนะครับซึ่งอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็จะเป็น head to head นะครับทั้งสองทีมนี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นฟลาเมงโก้เก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่ง ห้า เกมหลังสุดฟลาเมงโก้สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ เกมนะครับถ้าเป็นพาเรนเซ่มาเยือนฝั่งฟลาเมงโก้วัดผลในรอบ สิบ เกมนะฟลาเมงโก้เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง เจ็ด เกมเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจฟลาเมงโก้ครับฤดูกาลนี้เล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะผลงานดีนะจาก สิบ เกมการเล่นในบ้านนะครับชนะได้ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเกมในบ้านก็ยิงได้ สิบหก แล้วก็เสียไปเพียงแค่ หก ลูกเพียงเท่านั้นส่วนทางกับฝั่งพาเรนเซ่เกมเยือนฤดูกาลนี้จาก สิบ เกมนะครับชนะได้ สอง เกมเองแล้วก็เสมอไปสาม แพ้ไปถึง ห้า เกมยิงได้ สิบ เสียไป สิบสาม ประตูถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งฟลาเมงโก้ค่อนข้างจะดูดีกว่าระหว่างเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมฉะนั้นจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเจ้าบ้านฟลาเมงโก้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ฟลาเมงโก้น่าจะใสกว่าเนื่องจากฟลาเมงโก้ยามที่เล่นในบ้านเนี่ยมักจะมีผลงานที่ดูดีบวกกับทีมเยือนอย่างพาเรนเซ่เนี่ยเล่นเกมเยือนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโก้จะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันที่ศึกบราซิเลียเซเรียอาคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์นาซิอองนาลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาเปาโลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสซาโดบาราลิโอนะครับจะเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งในช่วงเช้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอินเตอร์นาซิอองนาลอยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะไปหกเสมอแปดแพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบสี่ประตูมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งเซาเปาโลนะครับอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้ยี่สิบห้าเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งอินเตอร์นาซิอองนาลเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นเซาเปาโลนะฮะเอาชนะไปได้สามครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นเซาเปาโลเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอินเตอร์นาซิอองนาลเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะครับไปเสมอกับโกยัสมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของอินเตอร์ในรอบห้าเกมอินเตอร์พาทำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งเซาเปาโลฟอร์มห้านัดหลังสุดเซาเปาโลชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาเปาโลนะครับเปิดบ้านเอาชนะลีกาเดฟเคโตไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของฝั่งเซาเปาโลในรอบเกมเซาเปาโลพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสามเกมยกไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์นาซิอองนาลต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับ ราคาน้ำตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาปอปอนะถ้าเราไปต่อฝั่งอินเตอร์นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ถ้าเราไปลองฝั่งเซาเปาโลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าเซาเปาโลนะครับจะแข่งน้อยกว่าอยู่นัดเนี่ยแต่ว่าเซาเปาโลนั้นยังมีคะแนนมากกว่าฝั่งอินเตอร์นาซิอองนาลอยู่ที่สองคะแนนบวกกับฟอร์มการเล่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันเล็กน้อยเนื่องจากทั้งสองทีมนะครับฟอร์มการเล่นก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์นะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอินเตอร์นะครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของฝั่งอินเตอร์แล้วก็มาสี่เกมหลังสุดอินเตอร์นะครับไม่เคยแพ้ใครเลยบวกกับสี่เกมหลังสุดอินเตอร์ไม่เคยพาลบเลยแล้วก็มีพาทำเงินไปถึงสามเกมส่วนฝั่งเซาเปาโลก็ฟอร์มถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากนักแต่ว่าเป็นเซาเปาโลนะมีเกมแพ้ติดต่อกันไปสองเกมมีเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็มีชนะไปหนึ่งเกมนะแต่ว่าเซาเปาโลก็ไม่ค่อยจะทำเงินสักเท่าไหร่จากห้าเกมเนี่ยทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวมีลบไปสามเกมด้วยกันนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นทีมเยือนอย่างเซาเปาโลจะทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งในรอบห้าเกมนะครับก็เป็นเซาเปาโลสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสามเกมนะนะครับแล้วก็เป็นฝั่งอินเตอร์เนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ในรอบห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมไม่ได้เคยเจอกันนะเซาเปาโลทำเงินจากฝั่งอินเตอร์ได้ถึงสี่เกมด้วยกันถ้าย้อนไปไกลถึงสิบเกมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับขุมกำลังของทั้งสองทีมนะฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับก็จะมีหัวหอกตัวเก่งอย่างเอนเนอร์วาเลนเซียหัวหอกทีมชาติเอกวาดอร์ที่ที่จะเป็นตัวอันตรายในเกมรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเซาเปาโลเนี่ยผู้เล่นที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูนะครับก็จะมีอเล็กซานเดอร์ปาโต้ก็ยังค้าแข้งอยู่กับเซาเปาโลด้วยนะอดีตกองหน้าจากเอซีมิลานซึ่งปาโต้ก็คาดว่าน่าจะสตาร์ทบนมานั่งสำรองไปก่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายนะครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบียอย่างฮาเมสโรดริเกสก็ค้าแข้งอยู่กับเซาเปาโลด้วยเกมนี้คาดว่าฮาเมสน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นของอินเตอร์จะดูสวยกว่าณชั่วโมงนี้แต่ผมมองว่าด้วย head to head คู่นี้เจอกันยังไงมักจะเป็นเซาเปาโลทำผลงานได้ดีกว่าลึกๆแล้วครับผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่จะไปออกที่หน้าเสมอและจากกำแพงที่ตั้งไว้ณตอนนี้เป็นเจ้าบ้านอินเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเซาเปาโลคาดว่าวันนี้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยเซาเปาโลนะจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนอกเหนือจากทั้งสามคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นนะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับและทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับบาลาทาวกับเดนิวเซนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเดนิวเซนต่ออยู่ที่การลูกคมลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เดนิวเซนคู่ที่สองครับฟลาเมงโก้กับแอตเลติโก้ พาราเนนเซ่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟลาเมงโก้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ขาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟลาเมงโก้คู่ที่สามครับอินเตอร์นาซิอองนาลกับเซาเปาโลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ต่ออยู่ที่คาปปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เซาเปาโล กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางผู้ประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ